ตอนนี้พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปเดินทางมาถึงงานพิธีแล้วนะครับ อ่าขอกล่าวสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน พิธีทำบุญร้านทำบุญบ้านนะครับตอนนี้ก็ ท่านเจ้าภาพคุณฤทธิ์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูป จากวัดกัญญาตุมารามนะครับและวัดสัมพันธวงศ์นะครับท่านก็พร้อมแล้วนะครับ วันนี้วันดีเป็นสีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัย วันนี้ตรงกับวันที่เก้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ท่านเจ้าภาพมีดำริว่าจะจัดงานพิธีทำบุญร้านทำบุญบ้านประจำปีนี้ครับ ตอนนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับขอเชิญท่านประธานพิธีคุณฤทธิ์ครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวก่อนครับ ตอนนี้นะครับ ท่านประธานพิธีและคุณพ่อนะครับได้ ประเคนถวายภัตตาหาร ญาติญาติก็ต่อตัวกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัย อ่าใครยังไม่จบจบเลยครับใครยังไม่จบอธิษฐาน เอาละครับลำดับต่อไปเรามากราบลาพระพร้อมกันครับพนมมือครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบอ่ะรับน้ำมนต์ครับ วันนี้วันนี้เป็นสีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัยวันนี้ตรงกับวันพุธที่ เก้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ทางคณะเจ้าภาพได้ติดต่อมาที่ทางร้าน ซอสามสายได้จัดภัตตาหารมา ถวาย